เตรียมตัวให้ดีจะมีคนมาสารภาพรัก ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย2 สัปดาห์นี้ภายใน2 สัปดาห์นี้มีโอกาสว่าจะมีคนมาสารภาพรัก เขาอาจจะโพสต์เพลงหรือส่งเพลงมาบอกรักคุณก็ได้นะมีโอกาสว่าคุณจะมีคนมาสารภาพรักใน2 สัปดาห์นี้หรือ14 วันนี้นั่นเองโอ้ยดวงชะตาความรักโดดเด่นเห็นทีจะเลิกโสดแล้วนะมีโอกาสว่าจะมีคนมาบอกรักมีโอกาสว่าจะมีคนมาบอกคิดถึงมีโอกาสว่าจะมีคนมาบอกห่วงใยและคิดคำนึงมีโอกาสว่าจะมีคนแอบหึงแอบหวงห่วงหาอาทรนะ ถ้าโสดอยู่เตรียมตัวเลยนะมีคนมาจีบแน่ๆมีคนมาสารภาพรักแน่นอนนะส่วนถ้าเกิดว่าใครแอบชอบใครก่อนต้องบอกเลยมีโอกาสว่าความรักจะสะท้อนกลับคืนมาหรือมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะสมหวังนะหรือเขาอาจจะรู้สึกดีๆเหมือนกันมีการสารภาพรักกันในช่วง2 สัปดาห์นี้หรือ14 วันนี้อย่างแน่นอนนะ ส่วนใครที่งอนๆกันอยู่มีโอกาสว่าจะได้กลับมาง้อขอคืนดีกันแน่ๆนะในช่วง2 สัปดาห์นี้นะคะหรือ14 วันนี้ครึ่งเดือนนี้นะเป็นไปได้เช่นเดียวกันความรักจะสุขสันต์ความรักจะสมหวังดังใจความรักจะสดใสความรักจะงดงามใน2 สัปดาห์นี้โอ้ อะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยละกันเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมอีกไหมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่ามีโอกาสเหลือเกินนะ ว่าความรัก ที่ถูกปิดบังไว้มันจะถูกเปิดเผย มีโอกาส นะหรือว่าความรู้สึกนะของ คุณกับเขานะที่อาจจะเก็บงำไว้ไม่ว่าจะเป็นกรณีของการแอบรักแอบชอบนะคะหรือคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแสดงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองกันเลยนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้อาจจะมีการสารภาพความในใจกันเนาะทำให้ได้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะดูจากพลังงานตรงนี้โอ้ชัดเจนเลยโอ้โห2 สัปดาห์นี้ความรักดีมากนะข่าวดีคืออย่างที่บอกไปมีคนมาสารภาพรักมีโอกาสสละโสดนะมีโอกาสที่จะได้มีแฟนมีคนคบหามีคนดูใจนะมีโอกาสว่าความรักจะสดใสความรักจะได้พัฒนามีโอกาสว่าความรักจะคืบหน้ามีโอกาสว่าถ้าเกิดงอนกันอยู่นั้นหนาก็จะกลับมาคืนดีกันโอ้โหต้องบอกเลย2 สัปดาห์นี้ภายใน14 วันนี้ความรักสุขสันต์มีเธอมีฉันตลอดไปอ๋อนะ ใครรักคุณนายอยู่คุณนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ